สวัสดีทุกคนผมตัว LT journey นะครับ เดี๋ยววันนี้พาทุกคนมา กินราดหน้าอร่อยๆหนึ่งร้านนะครับ อยู่แถวอำเภอดำเนินสะดวกนี่แหละครับทุกคนอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลดำเนินเนี่ยแหละ และที่สำคัญวันนี้ร้านเขาเปิดวันแรกด้วยทุกคนพอดีผมมาเที่ยวแถวดำเนิน ว่าจะไปปางช้างทุกคนก็เลยผ่านร้านนี้เดี๋ยวลองแวะกินดูแล้วลองดูว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะครับ ในร้านนี้ไป นี่ทุกคนเมนูเขาดูน่ากินนะครับ มีผัดซีอิ๊ว มีราดหน้า หมี่กรอบ แล้วดูราคาเขาดิไม่แรงเลยนะ สี่สิบบาท ห้าสิบบาท ทุกคนดู โอ้ น่ากินว่ะ อ่า เมนูพิเศษเขาจะเป็นผัดซีอิ๊วหมกไข่รวมมิตรทุกคนเนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้าบาท เดี๋ยวสั่งเมนูนี้ให้ทุกคนดูดีกว่านะ แล้วก็จะมีราดหน้าหมกไข่ เอางี้เดี๋ยวผมจะสั่งสามเมนูให้ทุกคนดูหมดไม่หมดอีกเรื่องนึงเพราะว่าราคาเขาไม่แพงทุกคน สี่สิบบาท ห้าสิบบาทเอง ถือว่าอุดหนุนวันเปิดร้านวันแรกเขาหน่อยเนาะ ก็เดี๋ยว น่าจะทานเป็น หมี่กรอบราดหน้า แล้วก็เอาราดหน้าหมกไข่ แล้วก็เป็นผัดซีอิ๊วหมกไข่ จานหนึ่งเอาสามจานก็พอ เยอะกว่านี้น่าจะกินไม่หมดแล้วทุกคน เดี๋ยวลองดูกันหน้าตาออกมาเป็นไง เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศร้านให้ดูดีกว่า นั่ง สบายดีนะครับ มีที่จอดรถเยอะด้วยครับร้านนี้จอดฝั่งตรงข้ามมีเป็นลานจอดรถกว้างๆนะครับ ก็สามารถจอดตรงนั้นได้เลยครับทุกคน มาแล้วครับทุกคนเมนูที่สั่งไปสามอย่าง ถือว่าไวมากเลยไม่ถึงห้านาทีทุกคน อันนี้หมี่กรอบราดหน้านะครับและนี่เป็น ราดหน้าห่อไข่หมดไม่หมดนี่อีกเรื่องนะทุกคนคืออยากลองแล้วนี่เป็นผัดซีอิ๊วครับโอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะ กลิ่นหอมมากอันดับแรกกลิ่นนี่คือผ่านเลยครับทุกคน เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่า เริ่มด้วยอะไรดีอะเลือกไม่ถูกเลยคือมันเยอะมากอะทุกคนเอาผัดซีอิ๊วก่อนเลยดีกว่าอันดับแรกเดี๋ยวชิมให้ทุกคนดูก่อนนะ มันมี ความหอมของกลิ่น ไม่ไหม้ที่เราผัดในกระทะทุกคนหมูเขาคือนิ่มมากเลยนะครับ อร่อยอะ หมูเขาหมักมาดีเลย เดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอน เช็คบิลว่าหมดเนี่ยกี่บาท แต่สั่งแบบแน่นๆมาเลยทุกคน กินแบบยังไม่ต้องปรุงเลยนะ อยากลองรสเขา อันนี้เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วนะทุกคนเมื่อกี้ที่ลองกินใช่ไหม เดี๋ยวคราวนี้เรามาลองนี่ครับ ราดหน้าห่อไข่ครับเนี่ย น้ำราดหน้านี่ดูหนืดๆเลยเห็นไหมนี่เป็นไง กลิ่นน้ำราดหน้าคือหอมอ่ะ อืม ดีงามแล้วมาลองหมูหมักนี่ หมูนี่น่าจะนิ่มกว่าในหมูผัดซีอิ๊วอ่ะ นุ่มมากเลยครับ เนี่ยจานนี้เมื่อกี้ที่ผมดูในเมนูน่าจะประมาณ สี่สิบบาทหรือห้าสิบบาทเนี่ยแหละดูห่อไข่มาขนาดนี้ อร่อย แล้วเดี๋ยวคราวนี้ มาลองดูในไข่บางที่ห่ออะไรมาบอกห่อไข่เนี่ย อ๋อทุกคนดูนี่ ดูนะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนี่เขาจะมีเหมือน ในไข่ก็จะมีเหมือนห่อเส้นมา ที่ว่าห่อไข่คือเส้นใหญ่ห่ออยู่ในเส้นไอ้ไข่ พูดไงดีอะ ไข่เนี่ยห่อเส้นใหญ่มานี่ดูดิ เส้นอยู่ในไข่แม่เข้าใจไอเดียนี้ดี นี่ตอนนี้เก้าโมงกว่าๆเนี่ย ผมเริ่มเห็นมีลูกค้ามาแล้วโต๊ะฝั่งตรงข้ามผมเริ่มมีลูกค้ามานั่งกินแล้ว เส้นที่มันอยู่ในไข่คือ หอมมากเลยครับทุกคน นี่ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ รสชาติเดิมๆที่มาจากในครัวเลย นี่ เราลอง อ่าเส้นใหญ่ห่อไข่ราดหน้าเลยใช่ไหมเดี๋ยวมาลองหมี่กรอบกันบ้าง เผื่อบางคนอยากกินหมี่กรอบใช่ไหม นี่ครับหมี่กรอบราดหน้าดูประมาณนี้เลย เดี๋ยวมาลองกัน หืม หมี่กรอบคือ กรอบ เป็นหมี่กรอบที่อร่อยนะทุกคน แล้วมันสัมผัสได้ถึงความสดของหมี่กรอบเขาอะ อืม หมี่กรอบอร่อยมากไปไปมาๆนี่ตอนแรกว่าชอบห่อไข่นะ พอมากินหมี่กรอบนี่คือ ชอบหมี่กรอบเหมือนกันนะ เดี๋ยวให้ทุกคนดู ปริมาณนะครับทุกคนสำหรับสี่สิบบาทห้าสิบบาทนี่ผมว่าเยอะนะครับ จริงๆคนทั่วไปเนี่ย กินจานเดียวเนี่ยอิ่มได้เลยโดยเฉพาะไอ้ราดหน้าห่อไข่เนี่ย เยอะมากนะจานเดียวอยู่ได้เลยอ่ะแต่ผมสั่งมาให้ทุกคนดูก็กะว่าลองท้องเสร็จเดี๋ยวจะไป อ่าเที่ยวปางช้างต่อ เลยต้องเติมพลังเยอะๆหน่อย มางั้นเดี๋ยวผมก็ ขอตัวกิน ที่อยู่บนโต๊ะนี้ก่อน เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวลองดูว่ามื้อนี้เท่าไหร่อ๋อที่นี่เขามีน้ำด้วยทุกคน ก็มีพวกชาดำเก๊กฮวยโอเลี้ยงอะไรพวกเนี้ย น้ำอัดลมถือว่าเป็นมื้อเช้าที่จัดหนักมากนะทุกคนมื้อนี้ เพื่อเติมพลังเดี๋ยวไปเที่ยวต่อ โอเคครับเดี๋ยวขอตัวกิน อ่าสามเมนูที่อยู่บนโต๊ะนี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนกินเสร็จท้ายคลิปนะ ก็เรียบร้อยแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราก็เรียก เช็คบิลดีกว่าอยากรู้เหมือนกันว่าบนโต๊ะเนี่ยเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวคิดตังค์เลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวคงน่าจะสแกนจ่ายนะผมยังไม่ได้กดตังค์มา ทั้งหมดก็สองร้อยสิบบาทถือว่าราคาดีเลยนะทุกคน คนทั่วไปจริงๆผมว่าร้อยเดียวก็อยู่แล้วอะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากแนะนำให้ทุกคนมาลองนะครับผมจำชื่อร้านไม่ได้แล้วอะไรอ่ะหนึ่งราดหน้ายอดผักนะครับอยู่ตรงใกล้กับโรงพยาบาล ดำเนินเลยครับทุกคน ทางเข้าไปตรงนี้ตรงไปอีกนิดก็จะเป็นเหมือนคุ้มดำเนินรีสอร์ทที่หลายหลายคนน่าจะรู้จักครับทุกคน ก็โอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็คงน่าจะจบเพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งให้ช่อง LT journey ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพาทุกคนไปหาร้านอร่อยๆกินอีกคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับ
เอ่ออยู่ตรงซอย หกสิบสองอะค่ะ ข้างๆร้านทองเพชรทองใบ อยู่ปากทางเลย เปิด แปดโมงค่ะ ปิด หนึ่งทุ่ม ที่จอดรถหน้าร้านจอดได้ จอดหน้าร้านได้เลยค่ะ ค่ะ ฝากร้านสาขาดำเนินสะดวกด้วยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมา แวะเชิญชิมได้นะคะ